โหนจะโหน อ้วน-ภูมิธรรม แซะพิธา ใครญาติดีด้วย วิวาทะก้าวไกลเพื่อไทย เจี๊ยบฟาดกลับถามกี่ขวบ กลายเป็นศึกสนั่นโซเชียลน้ำลายแตกฟอง หลังจากเมื่อวันก่อน พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ส่งสัญญาณทอดสะพานไมตรีระหว่างพรรคก้าวไกลกับเพื่อไทย เป็นคู่จิ้นที่พร้อมจะจัดตั้งขั้วรัฐบาล ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตลอด ตั้งแต่ในอดีตถึงปัจจุบัน และหวังว่าในอนาคตเมื่อเริ่มแถลงนโยบายก็มีหลายเรื่องที่เห็นตรงกัน ถ้าเป็นรัฐบาลร่วมกันก็สามารถที่จะแบ่งงานกันทำได้และทำงานไปในทิศทางเดียวกัน คล้อยหลังการแสดงออกจองเป็นคู่รักชั่วข้ามคืน ปรากฏว่ามีปฏิกิริยาตอบรับจากอ้วน-ภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ได้ทวีตข้อความในข่าวดังกล่าวของพิธา โดยโพสต์ว่าโหนจะโหน คำพูดและการกระทำต้องสอดคล้องกันนะครับ นี่แทบไม่ต้องแปลไทยเป็นไทยให้เมื่อยตุ้มว่า เพื่อไทยยินดีกับความสัมพันธ์ที่ก้าวไกลเคลมไว้แค่ไหนหรือพูดแบบบ้านๆว่าใครญาติดีด้วย พิธามโนไปเองทั้งนั้น เพราะแต่ไหนแต่ไรมาคำพูดไม่สอดคล้องกับการกระทำนั่นเอง หรืออีกในหนึ่ง อาจเป็นเพราะก้าวไกลมองเห็นโอกาสที่พรรคเพื่อไทย ที่ครอบครัวชินวัตรหมายมั่นปั้นมือว่าจะแลนสไลด์เป็นพรรคอันดับหนึ่งจัดตั้งรัฐบาล จึงออกมาห้อยโหนแน่นอนว่าโพสต์นี้ของอ้วน-ภูมิธรรม มีติ่งเพื่อไทยและก้าวไกล เข้ามาแสดงความเห็นคึกคัก มีทั้งด้อยค่าพิธาก้าวไกล และเห็นไปในทางเดียวกับภูมิธรรม ขณะที่ฝ่ายที่รักก้าวไกลไม่รังเกียจครอบครัวชินวัตรก็พยายามประนีประนอม อยากให้สองพรรคร่วมรัฐบาลต่อต้านเผด็จการว่าไปนู่น และมีไม่น้อยที่เห็นว่าหากเริ่มต้นก็ตีกัน เพื่อไทยไม่อยากร่วมรัฐบาลกับก้าวไกล แล้วใครจะแก้ปัญหาประเทศเมื่อความเห็นตีกันนัว ก็เป็นช่วงเวลาร่วมด้วยช่วยฟาดตามบทถนัดของเจี๊ยบอมรัตน์โชคปมิตต์กุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ร่ายนิ้วทวีตว่าก่อนอื่นเลย อยากทราบว่าบัญชีทวิตเตอร์ของภูมิธรรมจริงหรือไม่ ต่อด้วยการโพสต์อีกว่า ภูมิธรรมเวชยชัยนี่อายุกี่ขวบ งานนี้จะแรงไม่แรงไม่รู้ แต่ขอเจ้ฟาดก่อน โทษฐานมาแตะพรรคและหัวหน้าพิธาก่อนที่ศึกนี้จะบานปลายกูไม่กลับ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรหัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนนโยบายกทม.พรรคก้าวไกล ดูทรงแล้วจะปล่อยเจี๊ยบอมรัตน์มันมือเห็นจะไม่ได้การ จึงทวีตถึงกรณีนี้โดยระบุว่าหลายคนแท็กให้ผมมาอ่านทวีตนี้ของพี่อ้วน-ภูมิธรรม พออ่านแล้วผมไม่ได้กังวลกับพิธาเลยครับ เพราะเชื่อว่าพิธาเข้าใจดี แต่ผมเป็นห่วงความรู้สึกของพี่อ้วนมากกว่าถ้าพี่อ้วนไม่สบายใจอะไร หากมีโอกาสได้พูดคุยกัน ผมจะพยายามอธิบายให้พี่อ้วนสบายใจขึ้นนะครับ สรุปว่างานนี้ยังไม่ทันเลือกตั้ง ก้าวไกลแบะท่าขอร่วมหัวจมท้ายกับเพื่อไทย แต่อีกฝ่ายแสดงอาการรังเกียจอย่างเห็นได้ชัด จะเพราะอะไรยังไงนั้น ลึกๆเชื่อว่าคอการเมืองที่ติดตามความเคลื่อนไหวของทั้งสองพรรคจะรู้ดี สิ่งที่เพื่อไทยพยายามอยู่ห่างๆก้าวไกล ไม่ใช่แค่คำพูดไม่ตรงกับการกระทำ หากกลัวถูกเหมารวม และกลัวก้าวไกลจะเอาภาพลักษณ์ที่เห็นและเป็นอยู่มาตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่ สมัยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และคู่หูปิยบุตรแสงกนกกุล ที่รู้ๆกัน ผลักดันเป็นอยู่เรื่องเดียว มาแปดเปื้อนฉุดคะแนนนิยมเสียมากกว่า ดังนั้น นาทีนี้เรื่องอะไรจะ ส่วนหลังเลือกตั้งระหว่างคู่นี้จะกลืนน้ำลายหน้ามืดตามัวจับคู่กันก็ไม่แปลก เพราะการเมืองย่อมไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร เหตุผล108จะถูกหยิบยกมาเอ่ยอ้างเพื่อผสมพันธุ์กันเป็นธรรมดา ธรรมชาติของนักการเมือง แต่ว่าก่อนจะมโนร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล เงื่อนไขสำคัญข้อแรก ชนะเลือกตั้งให้ได้ก่อน แล้วก็ถามลุงลุงด้วยนะจ๊ะ ที่มาผู้จัดการออนไลน์ สืบจากข่าวรายงาน